นอกจากผู้ชมงานเยอะมาซื้อของกันเยอะรถขายดีหน่วยงานของรัฐปีนี้ก็ช่วยเรานะครับรถไฟฟ้าสีชมพู ที่วิ่งผ่านเมืองทองเนี่ยก็เปิดก่อนเวลาคือมาเปิดในช่วงเวลางานเราพอดีเลยรู้สึกจะวิ่งให้ถึงสี่ทุ่มหรือสามทุ่มเนี่ยนะครับจากปกติวิ่งทุ่มหนึ่งหรือสองทุ่มเท่านั้นเองช่วยให้ถึงวันที่สิบเอ็ดธันวา ก็คือวันสุดท้ายของการจัดงานตัวเลขผู้ชมงานและตัวเลขการขายรถในงานรวมถึงมอเตอร์ไซค์ด้วยเนี่ยสูงกว่าปีที่แล้วหมดเลยเกินความคาดหมายของเราทั้งหมดเลยครับ ถ้าพูดไปแล้วเนี่ยมากกว่าที่เราคาดหมายนะครับคือปีนี้เนี่ยเราคิดว่ามันจะโตประมาณ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆแล้วพอเรามองตลาดของประเทศไทยนะครับสำหรับปีนี้สาม quarter ที่ผ่านไปนะครับสาม quarter เนี่ยยังติดลบจากปีที่แล้วอีก หกเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วนี่ติดลบอยู่แล้ว หกเปอร์เซ็นต์ นะปีนี้ติดลบอีก หกเปอร์เซ็นต์ อีกคราวนี้งานเราเนี่ยเราคาดหวังว่าผู้คนเนี่ยจะรอคอยแล้วก็การรอคอยเนี่ยจะทำให้เกิดการซื้อขายขึ้นอาจจะมากกว่าปีที่แล้วเนี่ยประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เราคิดอย่างนั้นนะครับปีที่แล้วยอดขายรถเนี่ยประมาณ สามหมื่นสี่พัน คันปีนี้ก็อีก แปดเปอร์เซ็นต์ ก็คงอีกประมาณเอาเป็นว่า สี่หมื่น นิดหน่อยแล้วก็น่าจะพอใจละปรากฏว่ามันมาจบที่ประมาณ ห้าหมื่น เศษๆ ซึ่งสูงกว่าที่เราคาดเยอะเลยผู้ชมงานปีที่แล้วเนี่ยประมาณล้านสามแสนคนปีนี้เนี่ยถ้าได้สักล้านสี่นิดหน่อยก็น่าจะพอใจแล้วก็ปรากฏว่ามาจบที่ล้านห้า อันนี้ยังไม่รวมกับออนไลน์แพลตฟอร์มนะครับซึ่งออนไลน์แพลตฟอร์มในปีที่แล้วเราได้แสนกว่าคนปีนี้เนี่ยขึ้นมาโอ้เยอะมากเลยผมจำตัวเลขไม่ได้แต่หลายแสนทีเดียว เพราะนั้นตัวเลขผู้ชมงานและตัวเลขการขายรถในงานรวมถึงมอเตอร์ไซค์ด้วยเนี่ยสูงกว่าปีที่แล้วหมดเลยเกินความคาดหมายของเราทั้งหมดเลยครับ คือเรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องของตัวเลขซึ่งองค์กรที่เราไปขอคำรับรองเนี่ย ชื่อองค์กรอูฟี่นะครับอูฟี่เนี่ยก็เป็นองค์กรของประเทศเยอรมันเป็นองค์กรที่เขาจะมาตรวจสอบเริ่มตั้งแต่การเคลมพื้นที่เลยตอนนี้เราบอกว่าเราใช้ หกหมื่น ตารางเมตรที่อยู่ในฮอลล์ข้างนอกนี่อีกประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น อะไรก็ว่าไปนะครับทางเดินเท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่อันนี้ขายของไหมอันนี้เฉพาะโชว์อย่างเดียวหรืออะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่เขาต้องมาเซ็นรับรองให้เราไปถึงยอดต่างๆที่เราเคลมในงานเช่นยอดเอ่อผู้ชมงานที่มาจากตั๋วฟรีเท่าไหร่เป็นยอดที่มาจากการซื้อบัตร เท่าไหร่ในวันไหนอะไรแบบนี้นะครับเขาจะเป็นการตรวจสอบเนี่ยทุกวันเลยบางครั้งเนี่ยเขามีเจ้าหน้าที่ขอสุ่มด้วยและสุ่มเนี่ยมันนับเองเลยนะครับและตัวเลขเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่เมื่อเขารับรองแล้วเนี่ยเราถือว่าเราเป็นองค์กรการจัดงานในประเทศไทยซึ่งมีไม่กี่งานนะครับที่อูฟี่รับรอง แล้วก็การรับรองของอูฟี่เนี่ยเป็นยอดที่เราสามารถเคลมระดับโลกได้ ผู้ชมงานเท่านี้ ยอดขายรถเท่านี้ ยอดขายมอเตอร์ไซค์เท่านี้ อย่างนี้เป็นต้นครับ นอกจากผู้ชมงานเยอะมาซื้อของกันเยอะรถขายดี หน่วยงานของรัฐปีนี้ก็ช่วยเรานะครับ อันแรกก็คือที่เราเรียกว่า บี โอ ไอ ส่งเสริมการขายเนี่ยนะครับ บี โอ ไอ ก็มาบอกนะครับว่ายอดที่รัฐบาลให้กับผู้ที่มาขายรถจีนเนี่ยเขาให้บริษัทเนี่ยคืนไปแสนห้าหมื่นบาท แสนห้าเนี่ยยังรักษาไว้ถ้าคนซื้อรถเนี่ยมาซื้อรถภายในงาน Motor Expo ด้วยนะ แล้วก็ให้สิ้นสุดภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคม และนำรถเนี่ยไปจดทะเบียนภายใน สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้า ก็จะได้แสนห้า ถ้าพ้นจากระยะที่ว่าเนี่ยจะเหลือแสนเดียว เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นจุดกระตุ้นอย่างหนึ่งที่ทำให้ประชาชนเนี่ยมองเห็นว่าถ้าซื้อรถในงานนี้แล้วก็ไปจดทะเบียนให้สำเร็จให้ได้ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราเนี่ยเขายังมีสิทธิ์ที่จะได้ส่วนชดเชยจากรัฐ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในส่วนที่หน่วยงานของรัฐช่วย อีกเรื่องหนึ่งนะครับ รถไฟฟ้าสีชมพู ที่วิ่งผ่านเมืองทองเนี่ยก็เปิดก่อนเวลาคือมาเปิดในช่วงเวลางานเราพอดีเลย ความจริงเขาจะไปเปิดหลังงานเราด้วยซ้ำนะครับ แต่พอมาเปิดในงานเนี่ยก็ยังมีช่วงเวลากลางคืนนะครับที่เขาบอกว่ารู้สึกจะวิ่งให้ถึงสี่ทุ่มหรือสามทุ่มเนี่ยนะครับจากปกติวิ่งทุ่มหนึ่งหรือสองทุ่มเท่านั้นเอง ช่วยให้ถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวา ก็คือวันสุดท้ายของการจัดงาน นี่ก็เป็นเรื่องที่เราได้รับความร่วมมือและก็ความช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐด้วย นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้งานปีนี้ของเราเนี่ยทุกอย่างเกินความคาดหมายหมดเลยครับ คือตรงนี้จะทำนายยากนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าในงานของเราเนี่ยมันจะเป็นแหล่งรวมของรถต่างๆเลยนะครับ ที่เขามาเปิดตัวรถใหม่ เปิดตัวการขายหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของโปรโมชั่นเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยพร้อมๆกันเลย คราวนี้ในจังหวัดต่างๆเนี่ยมันคาดเดายากเหมือนกันนะครับ เพราะแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาจะต้องมีเทคนิคหรือว่ามีวิธีการที่จะไปดึงดูดให้คนเนี่ยมาสนใจแล้วก็ซื้อของ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการคาดเดาลำบากนิดหนึ่ง แต่ถ้าเรามองภาพรวมนะครับว่าในเมื่อมีผู้ผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับที่เข้ามาโดยเฉพาะรถจีนซึ่งเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยและตอนนี้แนวโน้มของการซื้อรถไฟฟ้าเนี่ยก็พุ่งสูงขึ้น ผมก็เชื่อว่าปีหน้าเนี่ยก็จะมียอดขายที่น่าจะดีกว่าของปีนี้นะครับ ปีนี้เนี่ยมันอาจจะไปจบที่ประมาณใกล้เคียงกับปีที่แล้วโน้นนะครับ แต่ปีหน้าเนี่ยน่าจะบวกสักหน่อยหนึ่งก็หวังว่าคงจะบวกประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้หวังหวังแล้วก็คิดเอาเองนะครับ ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ หน่วยงานของรัฐและก็หลายๆท่านที่เป็นผู้บริโภคนะครับ ที่ถือว่างานเราเนี่ยเป็นงานสุดท้ายของปีที่จะสามารถที่จะมาดูสินค้าต่างๆมากมาย แล้วก็มารับโปรโมชั่น หลายบริษัทก็บอกว่าไม่ต้องรองาน Motor Expo แต่ยิ่งพูดอย่างนั้นเนี่ยประชาชนก็ยิ่งรอ ซึ่งอันนี้นี่ก็สะท้อนให้เห็นถึงยอดต่างๆที่เกิดขึ้นในงานเรา และก็หวังว่าอันนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นของการทำให้ยอดขายของยานยนต์เนี่ยในปีหน้าและปีถัดๆไปเนี่ยค่อยๆดีขึ้นไปครับ